งกรานต์นี้หลายท่านก็จะเดินทางกลับบ้านก็อย่าลืมไปรดน้ำขอพรนะครับคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือกันนะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2556 นี้นะครับด้วยแล้วกันนะครับผม
ได้แจ๋วเอาจาก109 ปีก็พอเนาะ
เจอพี่เอด้วยแล้วกัน แล้วก็เสียจุ้ยนะครับไปไหนไม่ลำบากนะเพราะว่ามีเสียจุ้ยนะครับพร้อมกับ วันนี้ยูนิฟอร์มพร้อมนะครับแดงทั้งคู่เลยนะครับหัวหน้า ทองอินด้วยนะครับเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้คุณวิโชติบังนะครับก็เลยบางมุกดาหารนะครับตัดกันมากเลยระหว่างสีเขียวกับสี แดงนะครับจาก ผู้รับประโยชน์วันนี้นะครับพี่ทวีนะครับตามมาติดๆเลยนะครับ แหมคุณวิโชติแหมเมตตายังไม่หลุดนะครับก็ทำงานอย่างหนักเลยนะครับถ้ามีปัญหาแบบ ระดับผู้บริหารก็บ่นอะไรก็บอกผมได้นะครับ ของผู้หลักผู้ใหญ่ทั้ง3ท่านของเรานะครับที่วันนี้ 56นะครับแล้วก็เนื่องในวันผู้สูงอายุด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวันที่สำคัญนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับในช่วงนี้ก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับทางด้านของท่านประธานอาจตั้งประกิจนะครับจากโรงแรมมุกดาหารแกรนด์นะครับกล่าว ความรู้สึกนะครับแล้วก็ให้พรอีกครั้งหนึ่งนะครับในค่ำคืนนี้
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ คุณตีคุณแต๋ว และ ชาวเคเบิล MTC ตลอดจนผู้ร่วมงานทุกท่านนะฮะ ในวาระดีๆขึ้นปีใหม่ ขอให้ MTC Cable TV ตลอดจนคลื่นกระจายเสียงทุกๆคลื่น จงมีแต่ความสำเร็จ เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ได้ ของชาวมุกดาหาร ขอให้รักอนุถนอม ให้มุกดาหารและก็ชาวอีสานอยู่เย็นเป็นสุขแต่การจะอยู่เย็นเป็นสุขก็ต้องพยายามคิดว่าอะไร เป็นสิ่งที่ทำลายสิ่งแวดล้อม หรืออะไรที่มันเป็นภัยสังคม เราต้องช่วยกันคิดในฐานะของเราเป็นสื่อ เราจะต้องทำยังไงให้ เป็นสื่อที่ให้คนมุกดาหารเนี่ย เชื่อถือเคารพเราว่าเราเป็นสื่อที่ดีที่สุด เป็นที่พึ่งพาของชาวมุกดาหารได้หรือเป็นพึ่งพา
น้องนะครับน้องตีนะครับน้องตี นะครับแล้วก็ท่านนายกนะครับ ก็ถึงแม้ว่าน้องตีจะออกจากทีมงานของเราแต่ว่าขอให้น้องตียังเป็นทีมงานของเราอยู่ต่อไปนะครับทีมงานสมทยังเป็นหนึ่งเดียวแล้วเราก็ยังคิดว่าน้องตียังเป็นทีมงานของเรานะครับ
กระทัดรัดชัดเจน เอาแบบว่าเห็นความสำคัญของวันสงกรานต์นะคะ ซึ่งว่าวันสงกรานต์นี้เป็นวัน สำคัญแบบไทยๆก็คือว่าเป็นปีใหม่แบบไทยๆก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมานะคะ นอกจากหลังจากปีใหม่ก็จะจัดงานแล้วก็จะมีวันสงกรานต์นะคะ เป็นปีใหม่แบบไทยๆขอบคุณทุกท่านที่มานะคะ ก็เห็นความสำคัญของผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งผู้สูงอายุมาวันนี้ก็เป็นผู้ที่นับถือเป็นผู้ที่ มีประวัติอะไรต่างๆที่ดีแล้วก็สร้างสรรค์ด้วยนะคะอย่าลืมไปหาผู้สูงอายุที่บ้านท่านว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายด้วยนะคะ มาที่นี่ท่านก็ได้ อะไรหลายอย่าง ได้เห็นความสำคัญของผู้สูงอายุต่อผู้สูงอายุวันนี้ก็จะในอนาคตจะไม่มีนะคะ แต่เราจะเป็นผู้สูงอายุแทน เราจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลานนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาขอบคุณมากค่ะเชิญพิธีกร
มาทำไมอายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาล่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขี้ยวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าเดือนสุกสกาวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าอับอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายที่มันช่างน่าสงสารเสียนี่ก็ไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้